ตัวอาจสิบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้ออืมมา สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับผมมาพอกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องแม่แซ่บๆครับผมกับเป็นต้มเอียนนะพี่น้องเด้อหรือภาคกลางเฮาเอิ้นต้มปลาไหลล่ะพี่น้อง แนวแซ่บๆฝากตอนพี่น้องครับผมบ่ได้กินโดนครับผม อืม ตัวอาจสิบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อืมมา อืม เนื้อแบบนุ่มๆ อืม นะพี่น้องแซ่บๆเลยครับ อืม ต้มเปื่อยพุ่น ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องพอได้กิน อืม สิรูดก็รูดบ่ออก อืม ตัวมันบ่ใหญ่นะ ตุ้มผู้เพิ่นใหญ่ๆนี่คักเลย อืม คันตัวใหญ่ๆนี่สิคักพี่น้องเอ้ยอันนี้ตัวน้อยๆพอได้กิน อืม ถั่วซั่วเอียนนี่ นี่พี่น้อง เนื้อแบบนุ่มๆเลยตัวน้อยๆว้าว แห้งบ่ได้นะกระดูกมันสิเข้า <laughs> เข้าคอ ตัวนี้ต้องบี้เอาเด้อ เนี่ยมันมันบาง ต้องได้บุ้น ตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่ามันจะแตกปานนี้ คันรู้มันเป็นจั่งซี้ผมก็คือสิผัดเผ็ดเอาไปเลย อืม อย่างคัก แนวบ่ได้กินโดนพี่น้อง แนวหากินยากๆ คือจั่งใดมันตัวน้อย <laughs> ตัวใหญ่ๆมันบ่ทันเพิ่นดอก ผู้เพิ่นอยากเพิ่นก็อยากนำคือกันนะ อืม ตัวน้อยมันนะ จับแน่ก็สิคูขวบเลยเลยนะ ดึงออกไปแล้ว อืม ดูดเอาเบิด